นะนี่คือสิ่งที่คนไทยครับ นะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่านโยบายของ พรรคเพื่อไทยนี่มาแรงแซงโค้งนะครับนะโพทุกโพจริงครับ โพจริงครับโพนี่ด้านะครับมันถามพ่อแม่มันครับ ถามญาติพี่น้องพ่อแม่มันก็พันกว่าคนครับนะ <laughs> สงสัยถามในวิไลมั้งครับนะไม่ลงทุนเลย มึงรับเงินไปแดกรับเงินจ้างเขาไปแดกแล้วมึงไปเอาคนแค่นั้นยังไงครับมึงก็หลอกมันดิครับหลอกอีไอหลอกอีไหมนะครับหลอกลังสิมันโลมครับบอกว่าโอ้ยหลอกไอ้เท้ง <laughs> ก็งงครับนะโพมาทีไรก็อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งครับ นะไปที่ไหนก็อันดับหนึ่งครับนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโพนี่มัน <laughs> ไม่ว่าใครหลอกกันแน่ครับนะผมไม่เข้าใจไอ้เท้งก็นะครับนะก็ <laughs> ไปที่ไหนก็ย่ามใจสิครับเพราะว่าโพอันดับหนึ่งครับมึงเอาอะไรไปขายกูถามเลยครับ ไอ้เท้งกูถามนะ มึงเอาอะไรไปขายให้กับประชาชนอีไออีไหม ไอ้ลังซิมโลมกูถามหน่อยมึงเอาอะไร นะกูถามหน่อยกูไม่เห็นมีนโยบายอะไรที่มันแบบ มันจับต้องได้มันสัมผัสได้เลยเหมือนกับพรรคเพื่อไทยครับ นะเห็นหรือยังเนี่ยเขาทำแล้วเงินหมื่นเขาทำไปแล้ว นะแต่มันเบนะครับมันมีจุดสกัดเยอะแยะครับในรัฐบาลข้อจำกัดรัฐบาลหลายพรรคครับ นะแต่ยังไงพี่น้องคนไทยเขาไม่ลืมหรอก เลือกมึงก็ได้ไอ้หนู <laughs> เป็นนายกครับ นะเลือกมึงก็ได้ไอ้หนูเป็นนายกก็แค่นั้นครับมึงเป็นพรรคอันดับหนึ่งมึงก็ไม่มีกลืนเป็นรัฐบาลครับ นะโดยเฉพาะนะครับ นะกูดูแต่ละคนของพวกมึงนะครับ นะมันไม่มีกลิ่นนะครับความรู้ความสามารถมึงเนี่ยได้ครับ ได้อย่างเดียวเท่ากับกำนันผู้ใหญ่บ้านครับนายกอบจอบตครับมึงจะมาบริหารประเทศไม่ได้หรอกครับ นะมึงพูดเก่งอย่างเดียวครับ นะเอาดีใส่ตัวช่วยคนอื่นครับ นะทำลายโอกาสของประชาชนมึงถนัดมากครับเหมือนประชาธิปัตย์เลยครับ บอกว่าไม่เอาระบอบทักษิณครับนะมึงไม่เอาระบอบทักษิณก็แสดงว่ามึงไม่เอาประชาชนเลยครับมึงจะมาเป็นพรรคการเมืองได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมโอ้โหครับสุจริตครับนะเป็นรัฐบาลสุจริตนะครับเป็นประชาธิปไตยแบบสุจริตครับมันสุจริตตรงไหนล่ะครับ ฆ่าคนเป็นร้อยเลยครับสุจริต <laughs> อภิสิทธิ์ นะ ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารไฮแจ็คนะครับรัฐบาลของท่านสมัครนั่นแหละครับสุจริตของพวกมึงครับ นะโอ้โหครับทำไมมึงหน้าด้านจังครับท่านผู้ชม เหตุใช้กระสุนจริงครับมึงไม่อายชาวโลกเลยครับประชาชนนะครับนะ มันไม่ใช่คนต่างชาตินะครับต่างภาษานะประชาชนผู้ที่รักประชาธิปไตยแล้วมึงไปยิงเขาได้ยังไง กูถามหน่อยครับยิงกลางเมืองหลวงครับ แต่วันนี้นะครับมันบอกว่าโอ้ยเรื่องของผมเนี่ยนะครับปปชเขาสั่งแล้วปปชพวกมึงไง <laughs> แต่พวกกูต้องการสาร ICC ศาลอาญาระหว่างประเทศ นะที่มีรัฐบาลเข้มแข็งมีรัฐบาลเพื่อไทยเข้มแข็งนะมึงเนี่ยเสร็จแน่ครับ พวกกูนี่เลยจะไปกระทืบกระทุ้งนะครับให้รัฐบาล ที่พวกกูเลือกไปนะครับให้จัดการกับพวกมึงครับ นะเรื่องศาล ICC มึงรอครับไอ้ประยุทธ์ประวิตรมึงโดนหมดครับพวกนี้ครับ ตอนนี้พี่น้องหลอนแล้วครับนะ <laughs> พวกที่ไปนะครับนะตอนนี้เฉินเจอเนี่ยโดนนะครับโดนรีดหนักเลยนะครับ โดนรีดหนักเลยว่าใครบ้าง ใครบ้าง ใช่ประยุทธ์ประวิตรด้วยไหมเฉินจือบอกว่าโอ้ยมีแต่ระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ นะที่เกี่ยวข้องนะครับนะกัมพูชามันไปแค่ แรงงานแค่นั้นครับนะแต่หัวกะทิอยู่ที่ไทยครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับสำนักงานของเฉินจือมันจะไปโผล่ที่ตึกทีโนไทยได้ยังไงพี่น้องนะ <laughs> มันไปโผล่ที่ตึกทีโนไทยได้ยังไงครับนะครับปิ้นแบงค์นะครับนะของเฉินจือไปโผล่ที่นู่นครับ นะ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับนะ ผมถึงนะครับฝากพี่น้องคนไทยครับต้องเปลี่ยนแปลงครับ นะเปลี่ยนแปลงต้องเลือกเอาเพื่อไทยเข้าไปแบบแลนด์สไลด์ครับแต่ตอนนี้กระแสครับ300กว่าแล้วครับ300กว่าแล้ว นะ <laughs> เห็นหรือยังครับนะพวกที่หนีไปเนี่ยครับโดยเฉพาะไอ้ นะครับไอ้ชัยยาพรหมมาอย่างนี้ครับโอ้โหครับต้องเผาบ้านตัวเองครับนะโดยเฉพาะไอ้ศักดาวิเชียรศิลป์นะครับเขต4จังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ก็เหงาเลยครับพี่น้องครับมึงจะเอาอะไรมาสู้กับเพื่อไทยครับกูถามหน่อยพรรคของมึงจะเอาอะไรครับ นะมึงอย่ามาอ้างครับไอ้อะไรนะครับคนละครึ่งคนละครึ่งครับคนละครึ่งแต่เนวินมันได้ 4,000 ล้านนี่ตัวนี้มึงจะตอบเขายังไงครับ นะคนละครึ่งแต่เนวินได้ 4,000 ล้าน นายเลยครับปล้นเงินประชาชนครับทั้งที่นะครับ เงินแต่เงินงบฉุกเฉินครับเป็นงบกลางนี่ต้องเอาไปใช้การฉุกเฉินครับแต่นะครับ นะ <laughs> บุรีรัมย์มันฉุกเฉินแข่งรถมันฉุกเฉินหรือว่า นะไอ้ศักดาวิเชียรศิลป์โดยเฉพาะสุพรรณบุรีครับนะสุพรรณบุรีเนี่ยมึงนะไอ้วรวุฒินะครับมึงนี่หมาเลยครับงานนี้ครับ นะคนสุพรรณเขาบอกว่ากูรอโอกาสอย่างนี้มานานแล้วเว้ยกูเห็นแก่พ่อแม่มึงแค่นั้นนะเขาบอก <laughs> เขาบอกว่ากูรอโอกาสมานี่นานแล้วครับ ยกจังหวัดครับสุพรรณบุรีครับ นายท็อปเนี่ยไปไม่เป็นแล้วครับไปเดินตามตูดอนุทินนะครับนะโอ้โหเป็นนักการเมืองมันทำไมถึงโง่ถึงควายได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมมันมองไม่ออกเลยว่าพรรคการเมืองพรรคไหนที่ทำให้ประชาชนอิ่มได้ทำให้ประชาชนนะครับนอนหลับได้กินอุ่นนอนอิ่มตอนมีทุนทำกินปราศจากหนี้สินแล้วมีสวัสดิการพรรคการเมืองพรรคไหนครับ นะกระท่อมกัญชาสิครับนะ <laughs> ทำให้ประชาชนกินอิ่มนอนอุ่นกระท่อมกัญชาสิครับ นะไม่มีนโยบายครับโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอะไรเลยครับ นะไม่มีอะไรพี่น้องอย่าไปเลือกมันครับเสียเวลาครับพี่น้องทางใต้ครับนะไปเลือกก็นะครับคุณจะได้อะไรนะครับ ความคิดฮาวัดขายไข่ชั่งกิโลครับนะ <laughs> นโยบายไข่ชั่งกิโลครับมันเคยมีแหละครับ นะมันทำอะไรสำเร็จครับฮบเบลก็เห็นไหมครับทุบทิ้งหมดแล้วฮบเบล นะไม่ว่าจะเป็นโรงพักล้างครับ ขายปลสนะครับพวกเราเป็นหนี้เป็นสินทุกวันนี้ครับเป็นไง นะพี่น้องยังไม่เข็ดนะครับฆ่าประชาชนกลางเมืองหลวงครับอยากจะมีอำนาจครับ และเป็นไงครับทุกวันเนี่ยครับพรรคมึงเนี่ยนะครับไปเป็นไหมล่ะครับโดยเฉพาะไอ้ชวนนะผมอยากให้ไอ้ชวนลงสสเขตครับมันจะได้ <laughs> มันจะได้รู้นะครับนะว่าคนนะครับคน จังหวัดตรังเขาคิดยังไงนะครับพวกสาธิตวงศ์น้องเตยอย่างนี้ครับนะพวกนี้มาเป่านกหวีดครับนะอดีตของมันมาเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์ เป็นฝ่ายค้านไม่ทำงานฝ่ายค้านครับมาเป่านกหวีดครับ นะไม่เข้าสภาเข้าสภาก็เฟี้ยงแพ้ไม่หมาวลงเห็นไหมครับ ไอ้หมาวลงไอ้ ลังสีมารอดรัศมีอย่างนี้ครับ นะไอ้เทนเทือกสุบรรณนะครับตระกูลนะครับพวกนั้นนะครับตายหมดทางการเมืองไอ้เทพไทยเถียนพงษ์อย่างนี้ครับตายหมด นะเพราะว่าประชาชนเขาเอื้อมละอาสิริสุขโสภาอย่างนี้ มันจะได้เกิดเลยครับ นะ อัธวิทย์สุวรรณภักดีอย่างมันก็ไม่ได้เกิดนะพวกนี้นะบุญยอดสุขจินไทยอย่างนี้ นะ <laughs> มึงคิดว่าประชาชนโง่สิครับที่มึงมาโชว์ในสภาเนี่ยเขาเห็นหมดนะครับสันดานพวกมึงครับ นะประเทศนะครับโดยเฉพาะโอกาสของประชาชนมึงทำลายหมดถ้า เขายังถามเลยว่าถ้ายิ่งลักษณ์ยังอยู่ครับรถไฟฟ้าหัวกระสุนความเร็วสูงจะได้ใช้แล้วครับ นะก็ดูสิครับ กรุงเทพราชสีมาครับ 170,000 ล้านครับพี่น้อง นะ200 กว่ากิโลครับ 170,000 ล้าน แต่ยิ่งลักษณ์ 2.2 ล้านล้านครับ นะ 2.2 ล้านล้านนี่ครับ กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคาย เชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้านครับออกไปคุนหมิงครับ นะเราได้ใช้แล้วครับ แล้วลงโดยเฉพาะนะครับการบริหารจัดการน้ำครับก็ได้ใช้แล้ว นะนี่คือสิ่งที่มันนะครับ คนไทยเสียโอกาสนะครับ นะพรรคซื้อเสียงนะครับพรรคที่ซื้อเสียงได้ก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ พรรคอื่นไม่กล้าซื้อหรอกครับ นะเพราะว่าบักแหวงเนี่ยมันรับมีดไว้อยู่ครับบักแหวง <laughs> ถ้าเป็นพรรคอื่นเนี่ยมึงโดน แต่ถ้าพวกมันเนี่ยครับเงียบเลยครับจับใครไม่ได้หรอกครับ นะขนาดเห็นในคลิปนะครับแถวนะครับจังหวัดทาง เหนือนะครับมันยังจับไม่ได้เลยครับนะมันจะจับเฉพาะพรรคเพื่อไทยครับ ขนาดพรรคเพื่อไทยสมัยก่อนนะครับนะยังขนาดไปทำบุญที่วัดเนี่ยมันยังบอกว่าซื้อเสียงกับพระเลยครับดูสิครับนะไอ้กกต.ไอ้บักแหวงเนี่ยนะครับนะสุรพลนะครับเกียรติอัยกรครับ นะสสเขตเป็ดแกงใหม่พรรคเพื่อไทยขนาดนั้นครับ นะขนาดไปทำบุญที่วัดมันยังบอกว่าไปซื้อเสียงกับพระ พระไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งมึงจะไปซื้อเสียงอะไรบักแหวง <laughs> สุรพลฟ้องนะครับนะ เป็นร้อยล้านเลยนะครับเงียบกริบเลยครับไม่รู้มันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายสุรพลครับ นะเอาวันนี้นะครับนะ ช่องแดงสำวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตยครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ